เอาละครับ สวัสดีชาว Apex Legends ทุกๆคนเดินนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับคู่มือ Apex Legends สำหรับมือใหม่ที่ไม่ควรพลาดแล้วก็มือเก่าที่ห้ามพลาดนะฮะ เอ๊สลับกันหรือเปล่านะเนี่ย มือใหม่ห้ามพลาดแต่มือเก่าไม่ควรพลาดนะครับผม อ่า ก็คือผมเคยทำอันนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่ารอบนั้นมันเป็นคลิปแรก ๆ ของช่องเลยนะ ผมยังสอนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม รอบนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นการพิมพ์ครั้งที่สองมันพิมพ์หนังสืออัปเกรดอะไรเงี้ยนะฮะ คู่มือเรามาเริ่มกันเลยที่หน้าเมนูนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ตรง อันนี้เห็นไหมซ้ายล่างเขียนว่า Data Center นะครับ อันนี้เริ่มมาของคนไทยเราจะอยู่ที่สิงคโปร์นะฮะ แล้วก็อันนี้เขาจะเขียนปุ่มที่ใช้เปลี่ยนนะครับ เอามือหาย นี่มาแล้วของผมเป็นปุ่มนี้นะ เห็นไหมแล้วก็เราก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมก็ยิ่งลงไปข้างล่างก็จะ ping สูงนะครับ เล่นแล้วก็จะ lag มากขึ้นนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ แล้ว Packet Loss นะครับผมผมแนะนำให้เข้าเซิร์ฟที่มี Packet Loss เป็นศูนย์นะ ตอนนี้คือทุกเซิร์ฟดีหมด ถ้า Packet Loss มากกว่าศูนย์นี่จะค่อนข้าง lag มากนะครับผมถึง ping จะน้อยก็ตามนะฮะ ส่วนตัวผมชอบเล่นโตเกียวนะครับผมมันสุดละก็เข้าเลยอ่าก็มาถึงกับเมนูกันแล้วนะครับผม มือใหม่นะฮะที่ต้องรู้ก็คือ <coughs> พวกนี้ก็ธรรมดานะ ก็ไปดูคลิปไอ้ setting ของผมได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เล่นลองเล่นแล้วแล้วมองไม่เห็นศัตรูในที่มืดจริงๆนะฮะเข้ามาตรงนี้ตรงวิดีโอนะครับ แล้วก็ brightness นะครับผม brightness นี่แล้วก็เพิ่มไปเลยนะฮะ มันก็จะในเกมจะสว่างขึ้นนะครับผม อ่า อันนี้ เอฟ โอ วี ก็คือถ้าเราปรับเราจะเห็นมุมมองในกล้องเรากว้างขึ้นนะ แต่ว่าตัวศัตรูก็จะเล็กลงไปด้วยนะครับ ผมก็เลือกดีดีๆนะฮะ เอาละครับ แล้วก็มาอยู่กันกับโหมดฝึกซ้อมนะฮะ ผมก็จะพูดถึงพื้นฐานของเกมนี้นะที่ ควรจะรู้เอาไว้นะครับผม เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ อาจจะอาจจะ basic ไปนะครับสำหรับใครบางคนนะครับ แต่ว่าก็ถ้าพลาดนี่ก็แย่เลยนะฮะ นี่เลยเริ่มมานะครับผม อย่างแรกเลยนะฮะ ก็คือไอ้ Ultimate ของเราใช่ไหม ถ้าเราเก็บ Ultimate Accelerant นะครับ ก็จะ boost Ultimate เราให้ไวขึ้นนะ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้นะครับ ก็จะเปิดกระเป๋าแล้วก็จะใช้ตรงนี้ใช่ไหม จะใช้ตรงเนี้ย มันก็จะใช้ได้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่รู้นะ เรากดปุ่ม Ultimate ที่เราได้เซตไว้นะครับ มันจะใช้อัตโนมัติเลย แต่ตอนที่เราไม่มี Ultimate นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเพิ่ง add มาใน patch นี้เลยสำหรับ Ultimate นะ ก็คือเราเปิดกระเป๋า แล้วเห็นไหมมีรูป Ultimate เราสามารถบอกเพื่อนได้นะครับว่า Ultimate เราพร้อมหรือยังนะฮะ พร้อมบวกหรือยังนะครับ อย่าง นี้
My ultimate's still on cooldown.
นี่เห็นไหม Ultimate still on cooldown นะครับผม ก็คือว่า ยังไม่พร้อมนี่เองนะครับ
Get out those umbrellas. My ultimate's almost ready.
เห็นไหมล่ะ ถ้าเราใกล้แล้วไอ้ voice line ก็จะเปลี่ยนเลยนะ บอกว่า ultimate เราใกล้แล้วนะครับผมใกล้พร้อมเต็มที่แล้วนะครับผม ตอนเรารอ ultimate เรามาดู heirloom กันบ้างดีกว่านะฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เห็นไหมมันขึ้นแล้ว มันขึ้นให้กดแล้วนะ เห็นไหมเขาเขียน ultimate is ready นะครับ กดเลย กดไม่ทันนะฮะ เราไปกดตรงนี้ก็ได้
Ultimate's ready. On my mark.
เห็นไหมเขาก็จะบอกว่า ultimate พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กดใช้ได้เลย นี่ก็คือก่อนเราจะบุกเข้าไปอ่ะ เราก็บอกเพื่อนสักหน่อยแล้วก็กดปั๊บ
Ultimate's off cooldown. Who wants to see it rain?
อันนี้เลยนะครับผม อ่า Ultimate ก็ผ่านไปแล้วนะ เรามาดูกันที่การสื่อสารกับเพื่อนบ้างนะครับผม มือใหม่ควรจะรู้สึกนี้เป็นอย่างแรงเลยนะครับ เพราะว่าดีมากๆในคือเราไม่ต้องเปิดไมค์คุยกับเพื่อนเกมนี้เป็นเสน่ห์ของเกมนี้เลยนะ ก็คือไม่ต้องเปิดไมค์คุยกับเพื่อนก็จะสามารถสื่อสารกับเขาได้รู้เรื่องไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็ตามนะครับผมก็คือการสื่อสารก็จะเป็นการกดปุ่ม ping นะ กดปุ่ม ping ค้างไว้นะครับ ใครเซตไว้ปุ่มไหน เห็นไหมแล้วมันก็จะมี option เยอะแยะเลย แล้วก็เลือกเอานะครับ อันแรกก็จะเป็นการที่จะบอกว่าไปตรงนี้นะ ก็คืออันแรกอันนี้ก็เหมือนกับการ ping ธรรมดานะ
Let's check out this area.
เห็นไหมมันก็เหมือนกับการ ping อย่างเงี้ย
Let's reposition here.
เหมือนอันนี้คือการ ping ธรรมดานะครับผม ถ้าจะ ping บอกว่าเจอศัตรูแล้วก็กดอย่างนี้
Hostile right here.
สองครั้งสองครั้ง หรือว่าถ้าเราเจอศัตรูวิ่งอยู่เราเล็งไปที่เขาแล้วเราก็กดที
Let's check out this area.
นึงมันก็จะได้เหมือนกันนะ ฮะ
Cancel that.
อะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ที่มีอีกก็มีอันนี้ someone's been here นะครับผมกดเข้าไปแล้วเขาเราก็จะบอกเพื่อนว่ามีมีคนเคยผ่านมาจุดนี้แล้วนะครับผมเหมือนกับถ้าเราเห็นเดินไปแล้วประตูเปิดอยู่แล้วก็ปิงบอกเพื่อนเลยบอกว่าไอ้จุดเนี้ยมีคนเพิ่งผ่านไปให้เพื่อนเราระวังนะครับแบบนี้
Looks like this area's been compromised.
นี่เลยนะครับเป็นอย่างนี้เลย ต่อไป อันนี้นะฮะทางซ้ายรูปลูกตานะครับ watching here นะครับคือส่งสัญญาณให้เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเราจะเฝ้าคอยดูตรงนี้ให้นะเหมือนกับสมมุติเพื่อนชุบอยู่ตรงนี้เราก็บอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวเราดูตรงนี้ให้ว่ามีใครมาหรือ เปล่าไงนะฮะ
I want to keep a lookout here.
อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าอันต่อไปอันต่อไปเป็นอันนี้รูปโล่นะครับ defending this area นะครับคือจะบอกว่าเขาจะปักหลักปักหลักตั้งเป็นฐานป้อมปราการคอยป้องกันอยู่ที่จุดนี้นะฮะอย่างนี้
Locking position. Defending here.
วิธีการใช้ก็คือว่าเหมือนกับว่าวงมันเล็กแล้วใช่ไหมแล้ววงมันท้ายๆแล้วแล้วเราเจอจุดยึดมั่นแน่วแน่ในวงนะฮะแล้วก็ปักจุดนี้เลยบอกว่า
Defending this area. Holding position.
เดี๋ยวเราจะแคมป์กันอยู่ตรงนี้นะเราจะป้องกันจุดนี้ไว้นะครับผมป้องกันวงของเราไว้ไม่ให้ใครเข้ามาได้อะไรอย่างนี้นะฮะต่อไปอันนี้ going here นะครับ going here ก็คือเราจะไปที่จุดนี้คือบอกว่าเราตัวเราที่เราเล่นอยู่กำลังจะไปนะฮะไม่ใช่บอกให้ทุกคนไปแต่บอกว่าเราจะไปนะครับอย่าง นี้
I'm going over there.
อะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะบอกเพื่อนว่าเหมือนกับมันมี ของอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นอะไรอย่างงี้ฮะหรือว่าจะแยกกันแล้วค่อยไปเจอกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมต่อไปนี้ผมใช้บ่อยฮะ attacking here นะครับรูปสายฟ้าก็คือบอกว่าเราจะบวกตรงนี้นะครับผมเหมือนกับบอกให้เพื่อนรู้ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าแล้วนะฮะจะตามมาก็บวกเลยแบบนี้นะฮะ
Pushing on targets. Cover me.
นี่เห็นไหมเขาบอกว่าจะจะบุกแล้วนะครับป้องกันด้วยคุ้มกันด้วยนะครับประมาณนี้เลย อันต่อไปนะฮะ looting this area นะครับคือบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเราจะ loot นะฮะจะหาของตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนกับเราเหมือนกับวิธีการใช้ก็เหมือนกับในแนวเหมือนเราเห็น care package หล่นลงมาจากฟ้าใช่ไหมแล้วเราก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนไกลอะไรอย่างนี้
Let's go scouting for gear here.
นี่นะครับผมสามารถ ping ของให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะผมลืมพูดไปจริงๆนะครับผมก็คือในการที่เราจะเวลาเรา loot ของอยู่ถ้าเรารู้ว่าเพื่อน ต้องการใช้กระสุนนี้หรือว่าเพื่อนต้องการ scope อันนี้เพื่อนต้องการปืนแบบนี้เพื่อนไม่มีปืนเราก็สามารถ ping บอกเพื่อนได้เลยนะครับผม นี่เลยก็เวลาเรากดที่ปุ่มนี้ถ้ามีเพื่อนอยู่นะมันจะขึ้นเป็นรูป เพื่อนกับกระสุนที่เพื่อนใช้นะครับว่า เพื่อนเราต้องการกระสุนแบบไหนนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ดูไว้นะครับแล้วถ้าเราเจอกระสุนเราก็จิ้มบอกเพื่อนคนนั้นก็ได้นะครับผม อ่าก็แบบนี้เลยนะก็เป็นการปิงปกตินะครับผม
Light ammo here.
ถ้าเราจะปิงของปิงได้เหมือนกันแบบนี้
Extended light magazine here. Level one.
เห็นไหมครับเป็นการปิงบอกให้เพื่อนรู้นะครับผม
Ammo up. R ninety-nine here.
นี่ฮะปิงบอกปืนก็ได้นะครับผมแล้วถ้ามีเพื่อนปิงมานะครับเพื่อนปิง มาว่าไปทางนี้นะเราก็สามารถปิงไปที่อันที่เพื่อนเขาจิ้มไว้นะครับเป็นการตอบรับเพื่อน
Let's reposition here.
นะครับผม
Let's go this way.
อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่นี้ผมอยู่คนเดียวมันก็เลยทำให้ดูไม่ได้นะฮะ แล้วก็แล้วก็เวลา เราเขาให้เขาโยนของให้เราเราสามารถเก็บแล้วเราก็ thank you เขาก็ thank you เราได้นะครับหรือว่าเราเก็บของเขาแล้วก็จะมีมันก็จะมีปุ่มขึ้นในหน้าจอให้กด thank you เขาได้เหมือนกันนะครับผมเวลาทิ้งของนะฮะก็เปิดกระเป๋าแล้วก็กดสี่เหลี่ยม เอ้ยกดปุ่มตามที่เขาตั้งไว้ได้เลยนะครับก็เป็นการ drop แบบนี้เลยนะครับผมเป็นการโยนกระสุนให้เพื่อนโยนของให้เพื่อนอะไรพวกนี้นะครับผมนี่เลยนะครับมันจะมีปุ่มกดที่ว่าโยนทีละนิดเดียวเห็นไหมโยนทีละยี่สิบกับโยนทั้งอันเลยกับโยนทีละหกสิบทั้งหมดเลยอย่างนี้นะครับ อะไรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพื้นฐานการปิงนะฮะที่ควรจะใช้มากๆนะครับผม แล้วสิ่งที่มือใหม่ควรจะรู้นะครับผมก็คือว่าไอชนิดของชุดเกราะทั้งหลายอะไรพวกนี้นะฮะ อ่าชนิดของปืนผมจะยังไม่พูดแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันจะยาวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะอาจจะแยกคลิปมาให้ถ้าใครสนใจนะครับผม ก็ชนิดของเกราะนะอันนี้มันก็จะธรรมดานะฮะเรียงจากสีเทาไปสีม่วงนะครับก็คือความทนทานนั่นเองนะครับที่เป็นชุดเกราะแล้วก็หมวกก็เป็นความทนทานเหมือนกันนะฮะก็คือเวลาโดนยิงหัวจะโดน damage น้อยลงไล่ตามระดับสีขึ้นไปนะครับผม อ่าแล้วไอ้เกราะนี่มันเรืองแสงเป็น Evo Shield นะครับก็คือว่า ยิ่งเราสมมุติเราเก็บเกราะเทามาอย่างนี้แล้วเรายิง ยิงตามเกณฑ์ของเขา เห็นไหมเกราะผมก็จะ evo เป็น evolve นะฮะเป็นเกราะแบบวิวัฒนาการได้เป็นสีฟ้า คือถ้ายิ่งยิงก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ คือไม่จำเป็นว่าต้องหาเกราะสีนี้เท่านั้นก็คือมันอัปเกรดเอง และส่วนกระเป๋านะฮะก็นี่เลย คือเราตอนแรกเรามีเท่านี้ พอเก็บของไปก็ปลดล็อกอีก ปลดล็อกตามแถวไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งสูงยิ่งปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็น Knockdown Shield นะครับ ก็คือเอาไว้ตอนเราล้มเราสามารถเปิดเกราะกันไม่ให้เขายิงเราจนตายเป็นกล่องได้นะฮะหรือเปิดกันช่วยเพื่อนก็ได้นะครับผมก็จะไล่ระดับความกันได้แบบนี้เลยนะฮะ แล้วส่วนสีทองนะครับผมหมวกทองก็จะ reduce cooldown นะครับประมาณสัก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้เลยฮะผม ก็คือว่า cooldown เราก็จะโหลดไวขึ้นนั่นเองทั้ง Ulti ทั้ง Tactical นะ แล้วก็ Backpack นะครับ Backpack ก็คือเป็น Guardian Angel นะครับ ก็คือถ้าเราใช้กระเป๋านี้ เราก็จะผมลืมพูดไปนะไอไอทองทั้งหมดอ่ะมันกันเท่าสีม่วงนะครับผมแต่ว่ามีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ส่วนสีทองกระเป๋าทองนะฮะก็จะชุบเพื่อน เพื่อนเราก็จะมีเลือดกับเกราะประมาณครึ่งครึ่งนะครับผมซึ่งซึ่งปกติถ้าไม่มีกระเป๋าอะชุบปั๊บชุบปั๊บจะจะเหลือขีดเดียวนะเลือดของเพื่อนที่เราชุบ แต่ว่าถ้ามีกระเป๋าจะมีเลือดและเกราะอย่างละครึ่งนะครับก็ดีมากๆเลย แล้วก็ Knockdown Shield สามารถชุบชีวิตตัวเองได้นะฮะเหมือนกับว่าเราช่วยตัวเองขึ้นมาให้ลุกขึ้นมาได้ แต่ก็จะช้าหน่อยนะครับผมช้าจากปกติเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะไอเสาเนี้ย
Charge tower here if you could use the juice.
จะเห็นในบางจุดของนะฮะมันเรียกว่า Charge Tower นะครับผมถ้าเรากดค้างไว้ อย่างนี้ใช่ไหมเรากดค้างไว้ใครอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่ากดค้างไว้ปุ๊บ ulti เราจะเต็มหลอดทันทีนะ ไม่ว่าเราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเหลือศูนย์ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าหลายคนยังไม่รู้นะไอ้ Charge Tower ไม่ใช่เฉพาะคนที่กดที่ได้นะครับ คนที่อยู่ในวงเนี้ยทั้งหมดนะจะได้ Ultimate Recharge ด้วยนะ คือทุกคนที่ยืนอยู่ในวงเนี้ยก็จะ Ultimate เต็มทั้งทั้งทีมเลยนะครับผม ใครไม่รู้นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่วันที่ผมเล่นผม ping เพื่อนว่ามาตรง นี้หน่อยนะครับผมจะชาร์จแล้วบางคนก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
Charge tower here if you could use the juice.
ก็ไม่มานึกว่าแบบผมได้คนเดียวเรียกมาทำไมอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนมันจะมีเทคนิคการยิงปืนเล็กๆ น้อยๆนะครับผม ซึ่งอาจจะบอกไว้แต่ว่าผมก็มันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ก็คือการเติมกระสุนนะครับ เห็นไหมอันนี้คือเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้กระสุนผมกระสุน เอ้ยกระสุนผมหมดนะครับผมดูความเร็วในการเติมนะ เห็นไหมมันประมาณหลายจังหวะอยู่นะ แต่ถ้ายิงกระสุนไม่หมดแล้วเติม เห็นไหมมันจะเร็วกว่าสักครึ่งวิอะไรเงี้ยนะฮะ มันก็มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะฮะ มันก็ผมชอบแบบกระสุนหมดมันกะจังหวะง่ายกว่านะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละปืนจังหวะมันไม่เท่ากันนะฮะ ผมชินไปแล้วกับการกระสุนหมดแล้วค่อยเติมนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากลองฝึกแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือการใช้ยาอะไรพวกนี้นะครับผม การใช้ยานะฮะของผมจะเป็นปุ่มนี้ แต่ว่าของทุกคนตั้งปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นเลยนะ คือกดกดปุ๊บมันก็จะ ใช้ใช่ไหม
Give my shields a recharge.
อย่างนี้ อันนี้คือมันเห็นไหมมันขึ้นว่าเป็นยาใหญ่อยู่นะ คือเราสามารถกดค้างแล้วเราก็เลือกยาได้ แล้วพอเราปล่อยปุ๊บ ยานั้นก็จะมาอยู่ที่หน้า Quick นะครับ เป็น Quick Action นะเห็นไหมตอนนี้ผมใช้เป็นยาเล็กและอะไรอย่างงี้นะครับผม
Give my shields a recharge.
ก็คือเอาไว้ใช้เหมือนกับว่าพอเราจะบุกอะเราก็ควรจะเปลี่ยนอันนี้เป็นยาใหญ่ไว้นะครับผม เพื่อที่จะเติมได้ทันทีเลย หรือว่าถ้าเราวิ่งหนีวงเราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นยาเลือดนะครับ เพื่อที่จะฮิวได้ทันทีเดี๋ยวไม่ต้องเปิด เปิดไอ้วงล้อพวกนี้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ <coughs> อันนี้ก็สำคัญเลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะ เอ่อสมมุติว่าเราต้องการยานะฮะ เราไม่มียา เราจิ้มค้างใช่ไหมเป็นวงเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วก็ดึงลงไปที่อันที่เราต้องการ แล้วก็กดอันนี้กด ping ปุ่ม ping อ่ะ
Up in the chimney.
อ้าวไม่ใช่ปุ่ม ping นะครับ ปุ่ม ping ผมอยู่ฝั่งนี้ อันนี้มัน ping ของคนที่ไม่ได้เซตนะครับ ผม ping อันนี้อยู่อันนี้
I need shields.
เห็นไหมเขาจะบอกว่าเราต้องการเขาต้องการเกราะนะครับผม แล้วก็บอกเพื่อนได้ว่าเราไม่มียานะขอหน่อยอะไรเงี้ย อย่างนี้เลย
I need health.
เห็นไหมอย่างนี้ I need health คือเราต้องการ เลือด
I need health.
อันนี้ก็เราต้องการเกราะอะไรอย่างนี้นะครับผมเอาใช่เหมือนกับว่าเราหาไม่ได้จริง
I need shields.
ๆ หรือว่าไอ้คนนี้มันแย่งเราหมดกล่องเลย แล้วก็บอกมันหน่อยนะฮะว่าเขาจะให้เราหรือเปล่า หรือว่าคนเพิ่งชุบเรามาเราก็บอกเขาว่า เอ้ย ขอยาหน่อยนะครับไม่มีไม่มียาเลย
I need health. I need shields.
อะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครอันนี้มันใช้สำหรับเราต้องการกระสุนก็ได้นะฮะ เราไปเอา cursor เราไปอยู่ที่ปืนที่เราต้องใช้นะครับ เราก็จะเห็นไหมมันมีขึ้น request ammo นะครับ
I need heavy ammo.
เห็นไหมดูตรงขวาบน เขาจะบอกว่าเราต้องการกระสุนแล้วเขาจะบอกด้วยว่าเรามีกระสุนอยู่เท่าไหร่นะให้เพื่อนรู้ไปเลยนะ สมมติใครมีอยู่แบบมีน้อยมากแบบเห็น ไหม
I need light ammo.
เห็นไหมอันนี้เขาเขียนว่าผมมีแค่ยี่สิบเองนะครับ ผมก็ให้ผมหน่อยเถอะอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าอยากชนะไปด้วยกันก็ต้องแบ่งของกันบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ให้ของเขาเลยเขาจะสู้ยังไงล่ะครับผมนะฮะ ก็ต้องทีมเวิร์กกันหน่อยนะครับ เกมนี้ ส่วนอันนี้ก็พวกนี้ก็จะเป็นของแต่งปืนทั้งหลายนะครับผม ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปพื้นฐานปืนไว้ให้นะครับ จะได้ไม่นานเกินนะครับผม อ่า ก็คือเอาคร่าวๆนะ ก็แต่งปืนมันก็อันนี้เป็นแม็กของแม็กของ Heavy นะครับ แม็กของปืนนี้เก็บปุ๊บก็จะกระสุนเพิ่มขึ้นอะไรยิงได้มากขึ้น อันนี้ก็ของแต่งปืนมันก็ว่ายิงโดนหัวแรงขึ้น เก็บไซส์เก็บอะไรพวกนี้นะครับผมผมว่าผมยังไม่เจาะลึกมากแล้วกันนะครับผม ผมว่าพื้นฐานสำหรับมือใหม่ที่ต้องรู้แล้วก็มือเก่าที่ห้ามพลาดก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืม subscribe นะครับ ส่วนวันนี้เจอกันฮะ yeah
Come on in. Old Painless is waiting.
Boom shakalaka.